สำหรับใครที่ใช้รถ ALPHAED VELLFIR นะครับผมเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับผมก็จะพบปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาเราขับต่างจังหวัดนะครับ ก็จะมีพวกเศษหินเศษ อะไรก็แล้วแต่นะครับ มาโดนกระจกนะครับ ซึ่งบางครั้งถ้าเป็นเศษหินอันเล็ก ๆ ก็อาจจะมีเม็ด ตรงกระจกนะครับผมแต่ถ้าเป็นเศษหินขนาดใหญ่หรือเศษต่างๆนะครับ ที่มาโดนกระจกด้านหน้าครับ ก็จะเป็นรอยแตกร้าวอย่างนี้นะครับผม นะครับ ซึ่ง ต้องบอกไว้เลยนะครับผมว่าถ้าสมมุตินะครับมีปัญหาที่เกี่ยวเรื่องของกระจกนะครับ การที่เราจะหาอะไหล่ของตัวรถ ALPHAED VELLFIR เนี่ย ก็หาค่อนข้างยากแล้วก็ราคากระจกค่อนข้างแพงนะครับ เพราะว่าเป็นสินค้านำเข้านะครับ ถ้าใครที่มีปัญหาตัวนี้นะครับ บอกไว้เลยครับ ปัญหาทุกอย่างจะหมดไปครับ ถ้ามาที่GODTOWA เพราะเราอ่ะมีกระจกทางเลือกนะครับผม ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Godzilla นะครับ ที่มาเป็นอะไหล่ OEM นะครับ ที่มาเทียบกับกระจกของเดิมนะครับ เทียบเท่ากับของ part โตโยต้านะครับผมซึ่งราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เรามีสต็อกสามารถติดตั้งได้เลยนะครับ พร้อมติดตั้งให้ด้วยนะครับ ถ้าใคร สงสัยนะครับ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ หรือถ้าใครบอกว่าต้องการกระจกมือสองนะครับ หรือกระจก part อะไหล่แท้โตโยต้าเราก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นตัวของรถ ALPHAED VELLFIR นะครับ ทุกปีทุกรุ่นนะครับ ยังไงฝากเรื่องด้วยนะครับ
ก็ตัวก็ตัว ก็ศิลาแบรนด์ก็ตัวเอาผ่าเรือไฟต้องมาที่ก็ตัว มาที่ก็ตัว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 มีแบรนด์ก็ศิลาเอาผ่าเรือไฟต้องมาที่ก็ตัว
อ่าฮะ GODTOWA